เป็นไง เก่งไหม
แหม วันนี้เราจะไปทำขนมปุยฝ้ายชาไทยกันนะครับเป็นซีรีส์ชาไทย
ทาดาโอ้
วิธีการทำง่ายมากๆนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเรียงถ้วยจีบในซึ้งก่อนนะครับถ้วยที่เราใช้ก็จะเป็น3218นะเป็นถ้วยจีบกระดาษแบบนี้นะครับหรือถ้าใครใช้ของ Star Product นะครับ แบบนี้นะครับ ไซส์ใกล้เคียงกัน ไซส์นี้จะเล็กกว่านิดนึงนะครับของ Star Product ก็จะไซส์เล็กนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเลือกเอานะครับว่าจะใช้ไซส์ไหนไซส์ใหญ่จะเป็น3218ส่วนไซส์เล็กนะครับของ Star Product เนี่ยรหัสเขาจะเป็น DP1306 นะครับจะเป็นถ้วยจีบสีขาวแบบนี้แต่เวลาที่เราไปวางในซึ้งเนี่ย เราจะต้องมี เป็นถ้วยจีบฟอยล์สำหรับประคองด้วยนะครับไม่อย่างนั้นนะครับเวลาเราเทไปนะมันจะ แบะออกเลยนะครับมันจะแบนเราก็จะใส่แบบนี้นี่มันก็จะใส่พอดีนะครับ หลังจากที่เราเรียงถ้วยจีบลงในซึ้งเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาผสมในส่วนผสมของแป้งปุยฝ้ายกัน แป้งปุยฝ้ายนะครับวัตถุดิบประกอบไปด้วยมีแป้งเค้กนะมีไข่ผมใช้ไข่เบอร์3นะครับ4ฟองมีนมสดจืดมีน้ำชาไทยน้ำตาลวันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่นะเม็ดเล็กละลายง่ายมีผงฟูครับ SP แล้วก็น้ำมะนาวขั้นตอนง่ายๆเลยครับเราจะผสมส่วนผสมเข้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีในส่วนผสมของแป้งกันนะครับก็วันนี้เราจะใช้เป็นแป้งเค้กเราต้องร่อนก่อนนะครับ บางทีแป้งเค้กอาจจะจับตัวเป็นก้อนถ้ามีความชื้นหรือมีสิ่งสกปรกปนอยู่นะเพราะยังไงเวลาทำเมนูที่เป็นแป้งพวกแป้งเค้กอะไรพวกนี้ก็ร่อนสักนิดนึงก็ดี แล้วเราก็ใส่ผงฟูร่อนไปพร้อมๆกันเลยครับ น้ำตาลทรายผมใช้น้ำตาลทรายเบเกอรี่นะครับใส่ลงไปครับ ตามด้วยไข่ไก่ ใช้ไข่ใหม่นะครับ นมสดจืดครับ น้ำชาไทยเข้มข้น จากนั้นก็ยกเข้าไป เครื่องตีเลยนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นหัวตะกร้อนะครับ เราก็เอา SP ของเราเนี่ยปาดที่ตะกร้อนะครับ ปาดไว้แบบนี้เลยนี่ แล้วก็ประกอบเข้าไปกับเครื่อง เราก็จะตี speed ต่ำก่อน1นาทีนะครับ จากนั้นก็ตี speed สูงนะครับ10นาทีครับ นี่ จะเห็นว่าลักษณะของตัวเนื้อเค้กจะเป็นครีมแบบนี้เลยนะครับข้นๆแบบนี้ เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ จากนั้นตี speed ต่ำ 1-2 นาทีนะครับ นี่นะครับ เนื้อเค้กนะครับก็จะข้นประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปใส่ถุงบีบกันนะครับ เดี๋ยวเราเทใส่ถุงบีบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาบีบตัวเนื้อเค้กใส่ในถ้วยจีบกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมตัดถุงบีบก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้าง จีบนะครับหรือว่ารอยแยกของตัวขนมปุยฝ้ายของเรานะอันนี้ก็จะเป็นไม้กลัดนะครับผมมาทำเป็น DIY นะ ไม่ต้องมาเขียนนะครับใช้วิธีจุ่มแล้วก็กดเลยแบบนี้ อันนี้ผ้าขาวบางนะครับเราคลุมไว้แบบนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หยดน้ำนะมันหยดลงไปในตัวขนมปุยฝ้ายของเรานะครับ เราก็ทบมาอย่างนี้แล้วก็มัดจุกนิดนึงนะครับจะได้ ไม่โดนไหม้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันนะครับ เราก็จะนึ่งไฟกลางค่อนข้างแรงนะครับเป็นเวลา10 นาทีครับ คุณเมย์เบาไฟไว้ป่ะเนี่ย
หนูเปล่านะคะ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้เบาไว้นี่หว่า ไม่ฟู ไม่ฟู ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่
ตอนนี้เราก็ตั้งไฟนะคะ น้ำเดือดแล้ว พอดีเชฟไปเข้าห้อง ร้อน พอดีเชฟไปเข้าห้องน้ำค่ะ ก็เลยฝากให้นึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่านึ่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ได้แล้วนะคะ 6 นาที ไหนมาดูซิว่าจะเป็นยังไง ทาดา โอ้ ฟูมาก เราก็ยกลงเลยนะคะ เป็นไง เก่งไหม
แหม แค่นึ่งอย่างเดียวนะ อืม โอ้หอมหอมชาไทยมาก
ดีไหม
อืม
เออ สูตรเนี้ยขายได้
อืมหอมมาก
หอมจริง อืม